ผมคิดว่าเรื่องวัฒนธรรมมันไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นเก่านะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของคนรุ่นเราที่สามารถ enjoy ไปกับมันได้ ผมชื่อเมธนะครับ เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ผมเป็นคนที่ชอบทางด้านหนังตะลุงและโนรามาตั้งแต่จำความได้เลยครับ สิ่งที่ทำให้ผมหลงไหลในหนังตะลุงและโนรา ตอนแรกมันก็เป็นเรื่องของความสวยงามและความสนุกสนานครับ แต่พอผมโตขึ้นได้เรียนรู้มากขึ้น มันกลับกลายเป็นความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของความเป็นคนใต้ที่สื่อผ่านสองวัฒนธรรมนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังหาทางที่จะสืบสานวัฒนธรรมที่ผมรักอยู่ในแบบฉบับตัวตนของผมครับ มันเริ่มจากสมัยก่อนครับที่ผมเนี่ยตามตากับยายไปดูหนังตะลุงแล้วก็โนรามาตั้งแต่เด็ก ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีความชอบที่อยากจะเป็นนายหนัง แล้วก็อยากจะรำโนราได้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเด็กมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นได้ยังไงครับ ผมเป็นคนที่ชอบแสดงออกตั้งแต่เด็กเลยครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายตั้งแต่สมัยประถมครับ จนม.2 ผมก็ได้มีโอกาสเข้าชมรม To Be Number One ครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสทำกิจกรรมมากขึ้น แล้วก็พบเจอสังคมที่กว้างมากขึ้น ก็ทำให้ผมได้มีโอกาสพบกับอาจารย์เทพศิลป์ผ่องแก้ว หนังตะลุงชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมก็เลยเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับท่านครับ ผมเรียนอยู่ 3 ปีครับ จนทำให้ผมได้เป็นนายหนังจนได้ตอนอายุ 16 และนั่นก็ยิ่งทำให้ผมมีความรักและภูมิใจในวัฒนธรรมบ้านเกิดของผมมากยิ่งขึ้นครับ ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสผมก็จะนำเสนอวัฒนธรรมบ้านเกิดของผมอยู่เสมอ จนทำให้รางวัลส่วนใหญ่ที่ผมได้รับครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลอวโลกิเตศวรจากพลเอกเปรม รางวัลเยาวชนดีเด่น หรือแม้กระทั่งรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ล้วนมาจากกิจกรรมที่ผมทำร่วมกับ To Be บวกกับความรักในวัฒนธรรมพื้นบ้านของผมทั้งหมดครับ ตอนนี้ที่ผมเลือกเรียนที่สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการศิลปวัฒนธรรม เพราะผมเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้ผมดูแลและสืบสานวัฒนธรรมที่ผมรักให้คงอยู่ต่อไป และยังสามารถส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ครับ สำหรับผมคำว่าวัฒนธรรมมันเกินกว่าคำว่ารักหรืออาชีพไปแล้วครับ มันคือชีวิตของผมครับ
จะเก่งและดี To be number one.